โอ้มาพี่น้องครับ กินเที่ยง <laughs> กินเที่ยงนะพี่น้องนะตำบักคกใหญ่ๆครับ <laughs> มะละกอมะละกอพี่น้องมา อุ้ยน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง นะครับ กินกับมันทอดไก่พี่น้องก็ทอดไก่นี่ ฮะเป็นน่องไก่ย่างดีพี่น้องโอ้ตัวดีๆบักเขือโห้ยด้วยนี่อุ้ยของโปรดครับของโปรด
กระถิน
บักกะถินริมรั้วครับพี่น้องมา ลวกปองแปงจังน้อยครับมากินข้าวกับครูตั๋วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับบรรยากาศเที่ยงๆพี่น้อง ประมาณบ่ายโมงพอดีพี่น้องมา
เที่ยงบ่ายโมงพอดีจังไดนี่
นี่ครับพี่น้องโอ้ยยกเสียยกไข่เมื่อกันใหญ่บด <laughs> เรื่องเอานี่มาพี่น้องเอา มากินโอ้ย มากินส้มตำครับส้มตำแซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นนั่นทอดครับพี่น้องเมนูไก่ทอดนะครับ
เห็ดทอด
เห็ดทอดกับมีนะครับฟังนี่นะพี่น้องอุ้ย ทั้งนี้กับผักครับใบบักตูมครับกระถินพี่น้อง ยกมาเป็นยอดเลยนะครับ มา บ่อไหลหางพี่น้องกินข้าวสะก้อนยังค่อยเบียดงานครับ มากินข้าวกับตัวครับคำแรกแขกมานพี่น้อง โอ้เขากล้องพี่น้องบ่เข้ากันเด้อปานใดนะครับ ยืมช้อนหน่อย
ไม่มีข้าวเหนียว
โอ้ ดินกับขี้ฝุ่นกับไงพี่น้องโอ้มันนี่ลมแห้ง เบิ่งตำหุงนะพี่น้อง ตำพิเศษนะครับใส่แช่รอดอย่างนี้ครับแช่รอด
แค่
ขอทาง
โอ้โห
ชี้ออกนะลูก
ปลากระถินพี่น้อง
อันนี้อย่าใส่มือยม
ส้มตำสิเลย ข้าวเหนียวหมดเด้อพี่น้อง ไปกินข้าวเจ้าข้าวกล้องอย่างนี้ครับ ออกไทยๆยังไง
ส้มตำ ถั่วก็มีนะลูก
แซ่บกรอบอย่างนี้พี่น้อง
โดนหมดแล้ว ได้เลย
บักเขือแม่พี่น้อง
เก็บซุมื้อ
เก็บจุมือกันยังป้องกันได้กินเนาะ ปลูกไว้ประมาณสัก20 ต้นพี่น้อง แซ่บไหม เด็กน้อย
น้ำมันหุ้งแซ่บเนาะ บ่เผ็ดจ้ะ พอดี
เข้าท่าครับ
โอ้แมงวัน เอาข้าวมา
ตรงงามงามเนี่ย เสียดายตัน เขาเนี่ยเป็นเขาเจ้า
มือยุ่มเลย
มึงสอนเลย
เอาลูกเอาลูก
แซ่บพี่น้องแซ่บ ตัวเอาครับตัวเอา
อร่อยไหม
แซ่บครับพี่น้อง คำหน่วยเลยบักเกลือ ไก่น่องใหญ่ๆครับ เนี่ย
ข้าวโพด
มะขามเนี่ย
กำลังใส่
ขออยากใส่มือหยุ่มแล้วพี่น้องนะ
ปลาร้า
ทุกวันนี้ทำไมน้อง
โอ้
ไก่เงียบ
เสียงสังกะสีแล้วพี่น้อง
น้องไก่เงียบมาก
ลมมันแห้งครับ เพิ่งบับเพิ่งบับอยู่
น้องไก่กลัวลมมั้ง
บักเกษตรกับแกท่านพอดี
แกห้องวะ
ปิดให้พี่น้อง บักเกษตรบ้านเฮานะครับเนี่ย บ้านเลย
เล็กหน่อย
ไม่หน่อย นี่ครับปนเนี่ยโอ้ยคักปนกบหน่อยพี่น้อง
ทุกหน่อยไปเอาอยู่ใส่
เสือ
หาอย่างว่า โอ้ แซ่บบ่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่หนึ่งหน่อยนะ
เลือดออก
รางวัลที่หนึ่งไม่ออก
หนูว่าเลขจะออกอะไร
205
205
ถ้าหนูพูดถูกหนูได้กินหมูกระทะแน่ <laughs> โอ้
เรื่องเนาะ
เย็นมาก โอ้ ไก่
ข้าวบ่
น่าจะ ไก่ที่มีคนดาว
ไม่
นี่แค่ส่วน เขาทาพี่น้องเขาเจ้าก็แซ่บเด้ เขากล้อง
เราไปอีกแบบ
เวลาไก่มันจะขี้มันขี้ก่อน
ไม่อย่าพูดสิ
มันขี้ก่อนแล้วมันก็สะบัดปีก
ไม่
อิ่มแล้วบ่เด็กหน่อย
ต้องสียิ้มไปเด้
บ่อิ่มดอก
เผ็ดไหมส้มตำ
ไม่เผ็ด
มาพี่น้องมา ยับเข้ามาครับ
มันทำยังไงเนี่ย
โอ้
เฮ้ย แบบเดียวให้
มันคือบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่นี่ไหม มันอึมครึมอยู่ว่าซั่น จากบ่ได้ติดบ่ติดได้พี่น้อง
ห้องก็จักติดบ่ติดเจ็บคออยู่
ใส่ดูดี
แล้ว
ขออนุญาต
ทุบไปละ เบิดบอส
เราถึงขนาดนั้นนกยังมีเลย
อร่อยไหมเห็ด
ขนาดนกจัง
มันไม่ค่อยกรอบ
อันนี้มันมา อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ไก่หวานมันนะ
ไม่บ่ค่อย
พี่น้อง
มันถอดจากยังไง
หน่อยซับกัน ซับเครื่อง
แต่ก็ถือว่าสุก มันแค่พอ แซ่บไหมกินไม่พูดไม่จา
ตัดมาก
เฮ้ย ไก่กระเด็นเอาชั่ว
จับตาลุกไหม
ไก่กระเด็นเข้าตา เก็บไหม
แล้ว
เอาไก่กระเด็นแค่นี้อยู่ไหม ล้างมือ
ไปด้วย นิดหน่อยครับ ความจริงมันแล้วพี่น้อง โอ้แซ่บ บรรยากาศลมดีดี
ไม่หนาเกี่ยวเขา
ไปหาแรงนะพี่น้อง ถ้ามันจะเข้าหน้าแรงเนาะ
ลมแรงลมแรงเขาอยู่บ้านกระตายไปละ
อากาศคนกระตายเขากระตายพี่น้องเอ้ย เอา หน้ามากเลย พอดีมับพี่น้องเอ้ย
มันรอดยาก
ครับ
พวกขอน้ำหน่อย นั่งลงดีแล้ว อ่ะ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ส้มตำไก่ทอดครับกับบรรยากาศโอ้ริมลมซีวีวีพี่น้อง ฝนก็คือสิบ่คือทิ้งช่วงมา2 มื้อแล้วครับ กับมื้อนี้ครับกับบรรยากาศนะครับ
ฝ่าห้อง
ฝากห้องพอดีนะครับ กับบรรยากาศย่ำเที่ยงๆนะครับบ่ายๆนะครับหยอกบ่ายแล้วประมาณบ่ายกว่าแล้วเนาะ ครับก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องสู้ขุสุก้อนนะครับดูแลรักษาเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศตอนนี้มันก็ ผู้ติดเชื้อยังหลายอยู่นะครับทางบ้านเฮาก็ดีข่าวว่าติดอยู่ นะครับแถวอีสานบ้านเฮานะครับ ก็เริ่มมียอดผู้ติดเชื้อจากกันเองแล้วนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพนะครับมันคงจะดีขึ้นพี่น้องมันมาได้มันก็ไปได้พี่น้องนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องครัวตั๋วนั่นเลยครับมื้อนี้ครัวตั๋วนะครับ แม่ตุกกี้กับน้องมิสุกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ